ดีตอนเช้าวันนี้ 7:30 ซื้อทัวร์อีกแล้วครับ <laughs> วันนี้เราจะไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ วัดหลวง นะครับ สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งอายุประมาณ 1,400 กว่าปี วัดฝ่าเหมิน ซึ่งเป็นวัดหลวงนะครับ ราชวงศ์ถัง กว้างใหญ่ไพศาลมาก วัดนะครับ โห
也是我刚才看的。
เราคอยดูว่าจะเดินยังไง
然后班固啊，班固的庙就在我等一下过去的那个转弯角。
ยิ่งใหญ่อลังการ ใหญ่มาก <laughs> ยังใหญ่เลยครับ
妈妈，刚才我说。
เดินทางมา 140 กิโลนะครับ เพื่อมาดูตรงนี้
คืออะไร
18 อรหันต์ครับ
但是它还有另外一个功能啊，就是佛教啊，没有见过大妙相。释迦牟尼讲佛教的经典《华严经》，这俩菩萨是佛的另外一个骑士，他们是药师。
ช้างตัวใหญ่ใหญ่มากครับ
面都是非常漂亮的。
这个建筑是安奉舍利的啊，
千载法门，也是非常漂亮的一个地方。我来这儿我都没有拍过照。
任何一家大寺院一进门，是不是有弥勒天王？咱们这儿也不例外啊。所以在现代化，对吧？这个思维啊。好，简单的这里讲。
宝塔一样的建筑，它是黄颜色的啊。它这个塔的中间，最中间处啊，我们会看到一个小小的莲花底座，莲花座上竖着那，但是确实距离有点远，可能情况看不清。如果你实在看不清，
พระบรมสารีริกธาตุองค์นี้นะครับ จะองค์เล็กๆเป็นข้อนิ้วนะครับ เคย ไปประดิษฐานที่เมืองไทย
弟弟，你上这边来，弟弟，过来。
就是释迦牟尼佛祖的真身指骨舍利啊。其实没指骨的话是释迦牟尼佛。
您拿着车票坐车直接往外头走就行了。
สวยมากเลยครับ
没有这个
อันนี้ทำเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะ
佛祖，没有佛教，那么它不在了，那么它的身骨呢，就相当于它所以见舍利如见佛，这是在宗教层面上意义非凡的。论实质就是个骨头啊。好，那么来接着咱们继续讲啊。其实那时期啊，他们给我们。
ที่นี่สร้างทีหลังนะครับ สมัยข้างกันโน้น เขาเอามาเก็บไว้ที่เจดีย์ ที่บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวจะได้ไปดู ตรงนี้คือ มาสร้างทีหลังให้ยิ่งใหญ่ มีร้านขายของที่ระลึก เนี่ยครับ คือสถานที่เก่า สวยมากเลยครับ
要把舍利子当中再取出来，下午、周六、周天、初一、15大型进展。一会儿时间保管，我们要着重讲，一会儿我们还能下地图啊，地图的平面图，一会儿再给大家一目了然。好，那我们今天在上面绕一周，要把楼梯要绕走啊。我们再绕出来，第一节开始，真是。
เจดีย์ของมหายานก็จะเป็นแบบนี้แหละครับที่เห็น ทุกที่ในเมืองจีนก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย สร้างด้วยอะไรก็แล้วแต่ครั้งก่อนนู้นที่ไปเที่ยวต้าหลี่ นะครับจะมีเจดีย์3องค์ก็ลักษณะคล้ายกัน เนี่ย
那这个塔不能再动了，因为舍利是。
เจดีย์องค์นี้แหละครับ ที่ถล่มไปแล้วเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วทีนี้ก็เอา พระบรมสารีริกธาตุเก็บไว้ข้างใต้นี้ สาเหตุที่ทราบว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเพราะว่ามีการเขียนชื่อเอาไว้ด้วยครับ
这里边的文化博大精深，
ตอนนี้ที่ได้ยินเสียงพระสวดนะครับก็คือ เขากำลังเชิญพิธีพระบรมสารีริกธาตุกลับมาเพื่อที่จะมาเก็บที่นี่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปชมนะครับก็เขาจะไปแสดงที่นั่นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ พอวันธรรมดาจะเอามาเก็บที่นี่
就叫息灾。
คือ การเลียนแบบนะครับ ที่เก็บเอาไว้ใต้หอ ใต้เจดีย์ครับ เขาทำเป็นลายที่เลียนแบบ
一会儿我们要到佛宫进行介绍，怎么去礼佛，怎么去拜佛，怎么去祈福，这两棵树一芽七片，七叶最。一会儿佛文化展厅啊，一会儿我们来看，还有当时的挖掘现场。
ทุกที่จะมีไกด์บรรยายนะ ไม่ปล่อยให้คนมาดูโดยที่ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องกลับไปนะครับ
展厅一会儿比较。
นี่เขาเปลี่ยนไกด์จากที่เรามาด้วยนะครับ ให้ไกด์ที่ประจำวัดบรรยาย นี่เป็นพิพิธภัณฑ์
这是放大
ของวัดนะครับ
啊，把它放大的原因就是用它镇压你的珍宝。哦，远看一点点，近看这么大。
จำลอง ยอดเจดีย์ที่หักลงมาครับ
这个尖补不上去了，为什么？因为破损很严重了。这是天上的归零24元。
แผนผังประวัติ ของวัดนะครับ
今天很可惜，就剩正中间四方块这么大了，所有加起来就剩这么大。你看那边一片的没了，那边一片的没了，尤其是后面那个最豪华的，那就是专门给皇帝盖的寝宫，历朝历代只有。
แต่ก่อนจะเยอะอย่างเงี้ยครับ คือแผ่นจริงที่เมื่อกี้เรา
而且把地宫的门刚一破开之后，就发现了唐代的石文头。
เดินเหยียบมาที่เป็นกระเบื้องลายนั่นนะครับ ปัจจุบันจะเหลือแค่ขนาดตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงเนี้ย ส่วนข้างหลังโน่นก็จะเป็นที่ประทับของกษัตริย์
还记不记得我刚刚在老师讲的买块碑？
ราชวงศ์ฮั่น เวลาเขาจะมาเข้ากราบองค์นี้นะครับ เขาก็จะต้อง กินมังสวิรัติตรงนู้นอยู่7 วัน แล้วก็มาอาบน้ำตรงเนี้ย มันจะมีคลองอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอุโมงค์ลอดมา ใต้เนี้ยเพื่อจะ ให้บริสุทธิ์แล้วก็มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้นะครับ
珍宝的名称、数量、材质都上面所有八个皇帝。
นี่เป็น สลักบนหินนะครับ รายชื่อของพระเจ้าแผ่นดิน
它的第一句就是我刚才在老师面讲，
ที่มา
大唐皇帝要30 年才立起帝王，为什么30年呢？因为30年是国运啊，岁风人和，国泰民安，能赶上的只有刚才那8个皇帝，剩下一个都来不及背了。好，第二个重点，地宫来。
สักการะพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ ต้องดูดีๆถึงจะเห็นตัวหนังสือครับ นี่ครับ ปี1987
屹立三天
เนี่ยฝนตกไป10 กว่าวัน
地基受不了，因为这个雨水已经渗下去了，
เจดีย์จะเป็นอย่างนี้ครับ
啊，地基已经破烂了，这个塔才全部塌陷。北京城里专家小组清理完塔下废墟，在塔的最底下30米才发现地宫的入口。
นี่คือภาพถ่าย เจดีย์องค์นี้ครับชั้นใต้ดินจะลึก30 เมตร
武则天的金钱宫，然后他跪在那个口前，断下长发，洒在了南宫。正门，这是第二道，这是第三道，这是最底下的密龛，里边放满了大件的金银器，全部。
เหรียญ 80,000 เหรียญนะครับที่ปูเอาไว้ที่บริเวณทางเข้าให้คนคลานเข้าไป บนเหรียญนะครับ
一会儿你走去坐起来。
พบนะครับก็จะ
就发现了玉石珠。
เจอองค์นี้นะครับ
我们看
มาครอบอันนี้
一个套一个，一个套非常的精
นะครับ องค์นี้ก็จะมาครอบอันนี้
啊。首先第一层，这就是东汉末年传到中国，
อันนี้เป็นสารีริกธาตุที่เป็นนิ้วอะครับที่บอก
连秦始皇传说中的阿育王都拿出来。发现的时候呢，很可惜上面底下研究全部都有。为了把这个之后一遇到风和空气，檀香木瞬间就给氧化了。
ที่ผ่านมาทั้งหมด คือของปลอมเป็นการหลอกนะครับ
上面写的很清楚，出土时已有，
อันนี้คือของจริง
已朽坏
ที่จะซ้อนกันอยู่อย่างนี้ครับ
啊，展不了，只能用玻璃代替了。但里边的金和银是化不掉的。打开之后啊，这个宝函很巧妙，一金一银，一金一银搭配着来，所以说大唐叫金银器。每一个宝函上面都有佛教的典故。第一个四大。
น่าจะอันสุดท้าย หมดเนี่ยจะซ่อนอยู่ลึกเข้าไปกว่าอันที่เห็นเมื่อกี้ นะครับตัวนี้คือของจริงก็จะซ่อนลงไป
由他一个会
อีกครับ
把珍宝全部拿出来之后，
คือรูปพระ องค์สารีริกธาตุ
珍宝拿出来没有舍利，
นะครับ
向中央发电报，法门寺三道门都打开了，
เนี่ย จะอยู่ตรงนี้ครับจะมีครอบไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
这两枚舍利都是假的，我们要把珍宝先运回国库。过了3个月，把专家再请回来，重新建塔的时候要清理废墟了。就是在清理废墟的时候，刚才那个平面图还记不记得？
อันนี้เป็นไม้
啊，原来皇帝很聪明。
ดูมาทั้งหมดนะครับเป็นของปลอม นี่นะครับของจริงจะลึกลงไปอีกนะครับคือมันจะลึกเป็นชั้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 นลงไปนะครับ ซ้อนกันลงไปนะครับตั้งใต้เนี่ยครับอันนี้คือเหล็ก ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยครับแล้วตรงนี้จะอยู่ข้างในลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับ อันนี้สุดท้ายนี่แหละคือของจริง
我小时候到了山里面，我肯定是拿保险柜。
ฮ่องเต้เป็นคนจัดการ
怎么去礼佛啊？怎么去拜佛？这就是鼻祖起源了。今天你们坐电瓶车的时候，应该也看到了，两边有放大的菩萨啊，那是原来是没有放大的啊，那是当时为了接待外宾、大领导来的时候，这个太小了看不清楚，所以说把它放大出来。
สรุปว่ามี3ชั้นนะครับที่ลึกลงไป
打开之后，正中间檀香木很可惜又给烂在里。我给出的结论是一致的，它是释迦牟尼佛的左手，中指的第二节就这个关节。
ต่างหากคือของจริง จะอยู่ในสุดคือคนขโมยไป
你看我们人第二节只有这么大
ได้ถ้าหากจะขโมยนะครับก็จะเจออันปลอมไปหมดอันนี้คือของจริงนะครับ
啊，佛的那枚当中两个有这么长，整个像玉一样的管状结晶体。所以说刚才那两枚玉石都是为了保护它的替身。
นี่ครับ
但是这枚跟那两枚完全不一样，佛祖的骨质骨纹密度非常精准，用高端的仪器进入之后，它的骨龄在里头达到2600多年，证明什么？
สารีริกธาตุ
很多朋友听过、见过、看，
นี่ข้อนิ้วนะครับ
没有经书依据。
องค์สารีริกธาตุเนี่ยนะครับ
就像我们的所有的东西，
พระพุทธเจ้า ท่านเป็นคนตัวสูงใหญ่นะครับข้อนิ้วก็จะยาว
人之初性本善，这是有记载的，对不对？这是有经文中没有这些记载，那这些言语都是假的。
เป็นบุญตาเป็นบุญมากเลยครับ ที่มีโอกาสมาสักการะ
好，一会儿怎么去礼佛，怎么去拜佛呢？
ขออนุ
我们打开手机
โมทนาบุญให้กับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ
今天的讲解就通过舍利。刚才我们从舍利塔下来的时候，拿着个莲花，大家也看到了啊，叫大势至菩萨，切记它的莲花是个含苞待放的，没有盛开的啊。如果那个莲花是个盛开的，那个菩萨就是假的，一定要是这样子的啊，细节要抓细节。他一手一剑，一手降魔术啊，手中要拿两个法器。
สารีริกธาตุ แต่ละมุมแต่ละมุมครับที่เขาถ่ายภาพเก็บเอาไว้